พ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคุณพ่อควายตัวนี้มันเป็นลูกเล่ากอมาแต่ไสครับ
ไอ้สายเลือดมันเป็นของไอ้พ่อมันเนี่ยเป็นของเบิ่มพันล้าน
ครับพ่อเป็นเบิ่มเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนแม่ล่ะครับผม
แม่เนี่ยเป็นสายอุทัย
แม่สายอุทัยนะครับ
มาจากสายอุทัยครับ
ควายตัวนี้มันคือจังใหญ่แต่พอแข้งขาคือดีแถมันได้จักปีจักเดือนแล้วครับนี่
มันไอ้ ควายนี่6 กว่าปี4 เดือนครับ
ควายปี4 เดือนมีใบมีหลอดบ่พอ
มีครับมีเรียบร้อยเลย
มีใบมีหลอดโอ้เขาเปิดงามครับ
มีเรียบร้อย มีใบเกิด
ควายปี4 เดือน
ครับ
ความสูงเท่าใดนี่พ่อ
ความสูงประมาณ130ไปปลาย33 34นี่แหละ
อ๋อ133 34บวกอยู่ครับมาเบิงแข้งขาใกล้ๆครับนี่ครับอันนี้ควายน้อยควายปีเด้ครับนี่ครับเบิงแข้งขาเพิ่นดูครับขาใหญ่
ครับ
เล็บกะล่าดีเนาะพอเนาะ
อ่า
โอ้เขาเปิด
ได้เขา
บ่แม่นดอนเลยครับนี่มันเจียกตมครับ
ได้นอนได้
ควายเจียกตม
<laughs> ให้นอนตมให้นอนตม
มาเบิงท้ายครับบัดนี้มาเบิงท้ายครับ
ขึ้นมาจังนอนจังบ่ค่อยได้ไกล
ท้ายใหญ่
ครับ
ครับหางกะลามดีครับนี่ครับสำหรับ เกษตรกรที่สนใจ ยังหาควายแม่บอกแม่หลักนะครับงามๆไปเลี้ยงครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ งามครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ยืนสวยครับ อนาคตนี่ โอ้สูงพอนี่เนาะเป็นตะสูง ครับเพราะว่าเบิ่งแข้งขาเพิ่นบนขาใหญ่ไหมครับแข้งขาใหญ่คุณพ่อเว้าไว้นี่เปิดไว้หลายบันไดเนาะครับนี่
ว่าจะเปิดไว้20แล้วครับ
โอ้คุณพ่อเปิดไว้20นะครับ
ไว้20
คือ200,000ครับ
200,000
200,000เลขกลมๆ
อ่า
คุณพ่อถ้า มีคนสนใจ สามารถต่อรองได้บ่พ่อมาฮอดคอกฮอดหลักเฮานี่
ได้ครับ มาติดต่อคุยกันได้ครับ
คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
คุยกันได้
เอาบ้านใดพ่อ
บ้านหนองบัวน้อยตำบลกุดน้ำใส
บ้านหนองบัวน้อย ตำบลกุดน้ำใส
อำเภอน้ำพองเฮาเนี่ยครับ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เออ
คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่
มีครับมีอยู่
เบอร์ใดครับพ่อ
094
094
393
393
5081
5081 นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหานะครับสาย
ครับ
เบิ่มพันล้านนะครับ
ครับพอเบิ่มพลัง
พอเป็นเบิ่มนะครับเนาะส่วนแม่เป็นสายอุทัยนะครับ
ครับ เป็นสายอุทัย ครับ
มีใบมีหลอดครบทุกอย่างนะครับเขามาเบิ่งไกลๆครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ
มาคุยกันได้ ครับ
ขาใหญ่ครับนี่ครับ โตสูง ลำโตตรงเหยียดดีครับเขาเปิด ตาแต้มแก้มจ้ำทุกอย่างครบหมดครับ
อ่า
มาเบิ่ง หางอีก ที่หนึ่งครับนี่เงาหางกะใหญ่ นะครับ เพศเริ่มบวมๆเขาก็สิเป็นเม่นไม้ครับนี่ห้วย เบิ้งลักษณะนะครับเบิ้งท้ายครับท้ายบักนาวตัด แข้งขาโตโยกโตสูงครับนี่ครับ คุ้ยเขาก็ได้ปีจะ
ปี ที่เขา4 เดือนแล้ว
ปี4 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ 130
เขาเต็มบันได
134บวกครับนี่ครับ ท่านใดสนใจสามารถมาเบิ้งอยู่คอกอยู่หลักได้นะครับของ คุณพ่อเล่านะครับอยู่ หน้าอยู่คอกตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับอยู่ตลอดอยู่ตรงหน้า
ครับผมก็ขอฝาก ท่านที่สนใจหรือมองหานะครับก็ฝากไว้นำเด้อครับเด้อกล้วยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทางช่องลงไว้นะครับมือนี้มือวันที่18พฤษภาคม 2566 นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าสนใจมาเบิ่งอยู่คอกอยู่หลักได้สำหรับมือนี้ก็ขอฝาก ท่านที่สนใจนะครับอยากมาเบิ่ง ฝากช่องน้ำเด้อครับช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาถ้ามักถ้าชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่แล้วก็ฝากเบอร์โทร ของคุณพ่อคำใสผุยโสภานะครับคุ้ยตัวนี้ น่าสนใจครับนี่งามเข่าคอกเข่าฟาร์ม ลูกเมียบดาครับตัวใหญ่ตัวงามครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคำใสผุยโสภา
ครับ
แล้วก็ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาขอฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ